จับของมันแล้วสีกออก
อืม
เออคือเนี่ย
นี่นะ
ต้องเอาถาด
ดูครับ
ถาดเดิมน่ะมาใส่
พา
ถาดที่ซื้อไว้ได้กว่าได้ไหมถาดใส่ส้มตำเท่านั้นไหม
พาทุเรียนนะครับ
มีอยู่มีอยู่แกเอามาปั่นเร็วอีหล่าเร็ว
นี่นะครับ พาทุเรียน
แม่ล่างไว้อยุดนั่นสั้นเสียเสียผ่านนั่นโอ้สั้นจันช่วยนั่น
นี่นะครับผม
ถาดเออนั่นละถาดนั่นเรามา
แต่ต้นดังนะครับ
ฮะ อิหยังก่อน
ต้นหลัง ทางทางหลังมันไหม ทางล่างอะไหม
อุตส่าห์อัดวิดีโอส่งคือบ่น้อยบ่เนาะ
ได้กินบ่น้อ
ได้กินบ่เนาะครับ มาลุ้นกันสิได้กินบ่ครับ
มุมไว้เนี่ยปะทู ปะทูกินกระตุ้นน้ำมัน
นี่นะครับ นี่ครับวันนี้กินข้าวกับนี้
แมงวันมันดุหลายแฮงอีหลีเด้อเดี๋ยวนี้
มาแล้ว ปาดปาดลุ้นกันจะได้กินไหม
หน่วยละจากโลเถอะ
ได้กินไหม
โลละห้าโล
เดาว่าหาโล
โลละเท่าไหร่ให้ได้ไหม
โลละร้อย
ก็สี่ห้าโล
อืม
กินเห็ดบ่ได้
ฮะ
กินเห็ดบ่
ก็กินอยู่
ให้เขาไข่ให้เขาไข่บ้านเอา
แต่หน่อไม้อร่อยกว่าเพราะว่าหน่อไม้มันมีรสชาติหวาน
โนไม่ โนไม่เพิ่ม
แต่ว่าคือแมงวันมัน
บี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 
ร้ายกาจมาก
บีเลยบีเลย
ได้กินบ่น้อพี่น้องแมว
ได้กินบ่ครับเบอร์ครับ
อืม ข้าวบ้านเด็กกินบ่
ได้กิน
สิบ่แม่นจักสองสามชั่วโมงดีครับจังได้กิน
แต่ว่าหอนหกโมงแรงพอดี
อืม อ่า นี่ซูมซูมเข้าไป ซูมเข้าไปเนี่ยวิธีทำอ่ะเนี่ยซูมเข้าไป นี่นะ ดูนู่นครับพ่อครัว
ภูผาไม่กลับพ่อตัวเองเลยภูผา
มาซื้อได้นะครับผม มาซื้อได้ ดูบรรยากาศข้างๆครับผม สวยมากนั่นนะ รถที่เราเอามา บรรยากาศ
สี่ออก
ลองรอก็สวย กินทุเรียนที่ทุ่งนา เอ้ยเอ้ยลูกหัวใจอะลูกหัวใจ
กินบักทุเรียนที่
มีลูกหัวใจด้วยครับนั่นอะ
เห็นอ่าวบ่เดี๋ยวนี้กล้อง
เห็น เนี่ยเอา และให้ความสนใจกับทุเรียนมากกว่าเพราะมันมีรูปหัวใจ ใช่ มีรูปหัวใจครับ
ดู
แหก แหก อย่างนี้ต้องแหก
ไหนได้ทำเป็นไหม
แหก แหกออกมาครับผม นั่นครับ
น้องป้องเดี๋ยวขาไปใกล้
เนื้อนะครับผม เนื้อ เนื้อสวยมากครับผม สวยมาก
ปอกได้สวยมากนะครับ
เอาว่าขามันจะเล็กไป
อือหือ
เนื้อแน่นมากไม่เละนะครับ
เรื่องดี
มันมีจักบัวนะเบิ่งมันสูงเงินบ่
สม
สมอยู่เพราะว่าอันอื่นมันแพงกว่านี้